ผีญี่ปุ่นน่ะ
หวานวาดเอลซ่าเป็นด้วยเหรอ
ไหนว่าเอลซ่าดิโอ้ยเท่ว่ะ
วัดดิ
มันบอกใครชมว่าสวยก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้
โกงโกง
ใคร
โกงโกง
โอ้โกงมึงหลอกนั่นแหละ โกงหลอกนั่นแหละว่ะแปะว่า สนามไหลเลย
ทำอะไรเนี่ย
หวานหยอดตายังลูก
หลับตายัง
ฮะ
พอแล้ว
หยอดแล้ว
ง่วงยัง
โอ้เข้าตา ผมตรงนี้ ตัดไหม ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร
โอ้มันวาดได้เว้ย วาดคนใส่กระโปรงด้วย
อ๋อใส่กระโปรงด้วย แล้วผมมีแค่นั้นน่ะนะ
เรื่องศิลปะ
ผมไม่ค่อยขึ้นอ่ะลูก ฮะ มีแก้ม
ต้องผมไหม
มีแก้มด้วยเอาวาดผมใหม่วะ
แต่เขาวาดเก่งนะ
เออ
เขียนหนังสือไม่ได้แต่วาดได้
เด็กอนุบาลหนึ่งวาดรูปเก่งนะ
ยังเขียนหนังสือไม่ได้อีกเหรอปัน
ก็หนูอะ ถึง
เขียนกอไก่ดิ
หมดไปตั้งหลายหมื่นแล้วเขียนหนังสือไม่ได้
ขอไข่ดิ
เออกอไก่
ขอไข่ขอไข่ อันนี้อะไร
โอ้
อ่ะ
อันนี้อะไร
เอาขอไข่ต้องเล็กๆใช่ไหมลูก
มีหัวหน่อย
ปิดร้านเที่ยงวันไหมเหรอ
ก็เลอะตรงนี้
อ่าโอ้ยฉลาดเห็นป่ะเบน
อืม
แล้วขอขวดอ่ะเขียนให้ครบฮอนกฮูกเลยดิ
อืม เขียนให้ครบดิ
เขียนได้ป่ะลูก
ตอนนี้เขาไม่เขาเขียนน้องพูดไม่เป็น
ระหว่างเขียนออ่างเป็นป่ะ ไม่เป็น
อะไรเรียนจากเทอมหนึ่งแล้วเขียนไม่เป็นอีกไปขึ้นอนุบาลสองแล้วเขียนไม่เป็นอีก
จับมือ จับมือ
ตายตาย
มันจะขึ้นอนุบาลสองป่ะ
อืม
อะ ขึ้นป่ะลูก หนูจะอยู่อนุบาลหนึ่งเหรอ อยากอยู่ห้องเดิมป่ะ
เขียน ดูสิ เขียนดิ เขียนเอาอ่าน
ออ่างอะไรหวานออ่างอะไรเนืองนองป่ะ เขียนชื่อตัวเองนี่ดีกว่าไม่ต้องเขียนโต๊ะอื่นเขียนชื่อตัวเอง หอหีบเขียนหอหีบก่อนชื่อหวานเนี่ยหอหีบ ไม่สนใจเลย
ไง
ชอบวาดรูปเลย
อารมณ์ artist ค่ะ อะไรอะถนนเหรอบันไดเหรอ อะไรอะบอกว่าแอนหน่อยดิ หวานว่าคนกินไอติมเนี่ยว่าไอติม
ไม่ว่าไม่เป็น
เอ้าเมื่อคืนยังว่าไอติมอยู่เลยที่เป็นก้อนๆเหมือนขี้หมา <laughs> กูแอนเห็นนะ ใช่เปล่า
ไม่ใช่ไอติม
อ้าว ก็หวานบอกรสมะนาว
มันเป็นไส้โคน
อ๋อหวานใช่คน หวานกินไอติมของตัวเองหมดยัง
หมดแล้ว
รอมะนาวอะนะ
เฮ้ย
ผ้าเช็ดด้วยสิ ถ้าไม่เช็ดมันก็ไม่สะอาดดิอ้วน พอแล้ว
ขันหูอ่ะ
อ่ะเขียนแล้วให้มัน